สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้เราก็มาเกาะติดสถานการณ์โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกหรือว่า วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบห้า รอบ แปด ทีมค่ะ ถือว่าเป็นรอบไฟนอลกันเลยทีเดียวนะคะ ที่ทีมอันดับ หนึ่ง ถึงอันดับที่ แปด จะมาแข่งกันแล้วก็จะเป็นการแข่งแบบน็อกเอาท์ค่ะ นั่นก็คือเมื่อมาแข่งกันในวันนี้ ทีมไหนแพ้ก็คือตกรอบไปเลย ทีมไหนชนะก็คือเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายเลยค่ะทุกคน ศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกหรือว่า วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบห้า รอบไฟนอล หรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศมีทั้งหมด แปด ทีมนะคะ ที่ผ่านเข้ามาโดยที่ทีมแรกก็คืออิตาลีแชมป์เก่าค่ะ ทีมลำดับต่อมาก็คือบราซิล ญี่ปุ่น โปแลนด์ จีน ตุรกี เยอรมัน แล้วก็สหรัฐอเมริกาค่ะทุกคนมีจากเอเชียถึง สอง ทีมด้วยกันนั่นก็คือญี่ปุ่นแล้วก็จีนนะคะ เราก็มาติดตามให้กำลังใจทีมจากเอเชียกันนะคะ คืนนี้ค่ะจะเป็นการแข่งขันวันแรกค่ะทุกคนในรอบ แปด ทีมนี้นะ เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วการเจอกันเนี่ยจะเป็นการเจอแบบว่าทีมอันดับที่ หนึ่ง เจอกับทีมลำดับที่ แปด ก็คืออิตาลีเจอกับ ยู เอส เอ จะเป็นการสู้กันนะคะ ระหว่างอีโกนูแล้วก็สกินเนอร์ค่ะทุกคน ทีมลำดับที่สอง บราซิล เจอกันกับเยอรมนีค่ะ โอ้โห นาทีนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ากาบี้ต้องทำงานหนักอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าการบล็อกของเยอรมนีนั้นโดดเด่นมากๆค่ะ ต่อมานะคะเป็นทีมลำดับที่สาม เจอกันกับทีมลำดับที่หกค่ะ ญี่ปุ่นเจอกันกับตุรกีนะคะ โอ้โห คู่นี้ต้องมันอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซาโตะหรือว่าวาดะต้องมาสู้กันกับวากัสค่ะอีกคนนึงนะคะก็คือคาราครูสนะคะ จอมวากอยู่แล้ว เราต้องมาลุ้นกันว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ส่วนตัวต่ายก็รอเชียร์ญี่ปุ่นเลยค่ะ แล้วก็ทีมโปแลนด์เจอกันกับพี่จีนของเรานะคะ ก็ต้องรอเชียร์จีนเหมือนกันค่ะ นี่ก็ถือว่าจะเป็นศึกใหญ่เหมือนกันนะคะ รอดูเลยค่ะทุกคนสตีเซียกเจอกับกงซียูนะคะ ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันค่ะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนี้นะคะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม การเจอกันระหว่างทีมอิตาลีกับอเมริกาจะเริ่มต้นในเวลา สามทุ่มสามสิบ นาทีค่ะ แล้วโปแลนด์จะเจอกันกับจีนเวลาตีหนึ่งตรงค่ะ ค่อนข้างดึกเลยทีเดียวนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่ สิบสี่ กรกฎาคม จะเป็นการพบกันระหว่างญี่ปุ่นกับตุรกีค่ะ เวลา สามทุ่มครึ่งนะคะ แล้วในนัดตอนตีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการเจอกันระหว่างบราซิลกับเยอรมนีค่ะ เมื่อรู้ผลการแข่งขันว่าทีมใดชนะทีมใดแพ้นะคะ ก็เท่ากับว่าจะมีทีมที่ผ่านรอบ แปด ทีมสุดท้ายไปทั้งหมด สี่ ทีมค่ะและทั้ง สี่ ทีมนี้นะคะ ก็จะต้องไปสู้กันในรอบรองชนะเลิศในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ในเวลา สามทุ่ม แล้วก็เวลาตีหนึ่ง ทีนี้ก็จะคัดเหลือ สอง ทีมเท่านั้นค่ะ รอบชิงชนะเลิศจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ จะเป็นการชิงอันดับ สาม ก่อนนะ ในเวลา สามทุ่ม แล้วก็ชิงชนะเลิศในเวลาตีหนึ่งค่ะทุกคน โอ้โห ลุ้นหนักมากเลยนะว่าผลการแข่งขันเนี่ยจะเป็นอย่างไรทีมที่ต่ายคิดเนี่ยจะมีโอกาสได้แชมป์เหมือนเดิมหรือไม่นะคะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยอย่าพลาดนะ แม้ว่าจะไม่มีทีมชาติไทย แต่เราก็ต้องมาดูฟอร์มการเล่นแล้วว่าทีมระดับโลกนั้นเขาเล่นกันแบบไหน เขาสู้กันยังไงค่ะสำหรับตัวต่ายนะ ต่ายขอทำนายไว้ก่อนเลยค่ะ คู่แรกที่อิตาลีเจอกันกับ ยู เอส เอ ต่ายมองว่าอิตาลีมีโอกาสชนะค่ะสำหรับคู่ที่สองนะคะ บราซิลเจอกันกับเยอรมนี ต่ายก็มองว่าบราซิลมีโอกาสชนะมากกว่าค่ะ คู่ที่สาม ญี่ปุ่นเจอกับตุรกี โอ้โห อันนี้ค่อนข้างลุ้นหนักเลยนะคะ ว่าผลการแข่งขันจะออกมาอย่างไร แต่ก็ขอเชียร์ทีมจากฝั่งเอเชียแล้วกัน ก็เลยเชียร์พี่ญี่ปุ่นของเรานะคะสำหรับคู่ที่สี่ค่ะ โปแลนด์เจอกับจีน ขอเชียร์พี่จีนเลยค่ะทุกคน เอาละค่ะ เพื่อนๆแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไร ทีมไหนมีโอกาสที่จะผ่านไปสู่รอบสี่ทีมสุดท้าย ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ